ถ้าเกิดคลิปไหนเล่นแรงเกินอะไรเงี้ยแล้วคนเอาไปลง TikTok อ่ะ
อืม
แล้วพอคนดูเยอะใน TikTok อะไรเงี้ยคนส่งมาให้เขาเขาก็ไม่สบายใจไง
อืม
เขาก็ส่งมาให้เราไง
อืม
เราก็รู้แล้วว่าความหมายคืออะไร
เออ
เราก็เลยต้องเบาลงหน่อยครับพี่
แสดงว่าเราคุมพฤติกรรมตัวเองเป็นส่วนมาก
ใช่พี่เราก็ต้องคุมพฤติพฤติกรรมตัวเอง ใช่ใช่พี่
แต่กลัวไหมกลัวไหมกลัวกลัวก้อยไหม
ฮะ ไม่ได้กลัวพี่แต่ว่าเกรงใจเขาไงใช่ครับเกรงใจเขาไม่อยากให้เขาแบบว่าเครียดไม่อยากให้เขาแบบว่าดุเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
จริงๆเขาดูบ่อยไหม
เขาไม่ค่อยดุบ่อยพี่นานๆจะมีดุทีนึงสามสี่เดือนจะมีดุสักครั้งนึง
อืม
อะไรเงี้ย
ไม่ถึงขั้น
เราเล่น feel ไหนที่เขาไม่สบายใจเราเล่น
ครับ
feel ไหนที่เขาแบบไม่
ก็แบบว่าบางคลิปสมมติเราเล่นอะไรเงี้ยพี่แล้วแบบว่าสมมติมีแบบว่ากอดรุ่นน้องผู้หญิงอ่าเผลอกอดอะไรเงี้ย
เออ
TikTok คนดูเยอะแล้วแชร์มาแล้วอ่าเขาก็จะไม่สบายใจแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าอ่าแบบนี้เขาไม่ชอบ
อืม
เราเราก็เลิกเลิกทำ
อืม
อ่า
เขาไม่สบายใจเพราะว่ากลัวเราทัวร์
ใช่พี่มีเรื่องเดียวพี่ไม่มีเรื่องอื่นเลย
เขาเคยเอาคืนบ้างปะ
เขาไม่เคยเอาคือคือถ้าเป็นเขาอุ้ยน้ำน้ำน้ำลายผมไหลพี่โทษ ถ้าเป็นงานเขาอ่ะผมก็แล้วแต่เขา
เออ
ถูกไหมพี่ถ้าเป็นงานเขาเขาเล่นละครเวทีเล่นรายการเขา
เออ
ก็แล้วแต่เขาผมจะพยายามไม่ไปยุ่งเรื่องงานของเขาเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมไม่ยุ่งเรื่องงานเขามันจะไม่คุ้มเรา
อืม
อ่า
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเราไปยุ่งเขาเดี๋ยวเขาไปยุ่งเราอ่าไม่คุ้ม
เออ
นี่ขนาดเราไม่ยุ่งเขาเขายังไม่ยุ่งเราเลยอ่า
อ่า
ถ้าเขายุ่งเรื่องของเราก็คือคูณสิบไปที
ใช่พี่เราก็เลยแบบว่าถ้าเขาทำอะไรที่เขาสบายใจก็เราก็ปล่อยเขา
อ่าลดเลเวลให้
เออ
แล้วแต่
แต่เหมือนเขาจะชอบโผล่มาตอนที่เรากำลังเล่นกับผู้หญิงตลอด
นะครับเวิร์กพอยต์นี่ ใช่ไหมนะครับเวิร์กพอยต์อ่าอ่าอ่า
พี่เอาเองไงพี่เอาเองเออ
ครับพี่
ใช่ไหมเขาจะชอบโผล่มาตอนที่เราแบบว่าเล่นกับผู้หญิงตลอดเลย
อ๋อ
มันไม่
ไม่ถ้าเกิดน้องผู้หญิงที่มาออกช่องเนี่ยเขาจะไม่ค่อยค่อยโกรธกับพี่เพราะว่าจะมีแบบว่ารุ่นน้องเพื่อนเขาอะไรเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนเขาเป็นอะไรเงี้ยเล่นได้เขาก็จะไม่ว่าตามสบาย
อ่า
อืมเขาชอบเข้ามาถูกจังหวะพอดีใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่เขาบางทีกลับบ้านไงหลายคนคิดว่าเตรียมว่าแบบว่าเอาก้อยมาอะไรเงี้ยเหมือนผู้หญิงเขาก็จะมี sense อะว่าเราถ่ายทำรายการกับผู้หญิงเขาก็จะกลับบ้านไวหน่อย
เออ
ใช่พี่
คือเราไปถ่ายที่ที่บ้านเหรอหรือยังไงนิกกี้
ใช่จ้าพี่จ๋า
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่แต่ว่ามีคนอยู่เยอะมันอาใช่ไหมพี่
เออ เออ
เออมีกองมีอะไรอย่างงี้ด้านหน้าบ้านขึ้นรถ
เออ
แล้วก็ออกไปข้างนอกอ่าแค่นั้นเอง
เออ
ไม่ได้ส่วนตัวเนาะ
ไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้บ้านห้ามเข้าเลย
เออ
เขาจะมีชั้นเลยว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเข้าได้
อ่า
ถ้าเลยบันได
ไม่ได้แล้ว
ไอ้บันไดขั้นนี้ไปแล้วห้ามแล้วนะห้ามเข้า
อ่ามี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 
มีมีครับมี
มีกฎด้วยเหรอ
มีโซนครับว่าโซนนี้แขกเข้าได้
อ๋อมีโซน อ่า
โซนนี้ทุกคนห้ามเข้าแล้วอ่าใช่ครับ
อืม ใครเป็นคนออกกฎเรื่องโซน
ถ้าเขาออกกฎหมดทุกอย่าง
<laughs>
ใช่ครับผมก็ได้แต่ได้ครับก้อยไม่เป็นไรครับ
เออ
อ่าแต่เราก็
เป็นบ้านเราครับแต่ว่าเขาออกกฎครับ
แต่เราก็ happy เนอะ
แล้วก็ happy นะพี่ถ้าแฟนเรา happy เราก็ happy อยู่แล้ว
ไม่เคยแหกกฎใช่ปะ
ไม่เคยแหกนั่นนั่นนั่น
<laughs>
นั่นนั่นไม่เคยแหกพี่แหกไม่ได้เพราะกล้องวงจรปิดเต็มบ้านเลย
อ่า
ก้อยเขาติดเต็มบ้านเลยพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
กี่กี่ตัวก็วงจรปิดที่บ้าน
มีทั้งมีทั้งโรงรถมีทั้งบันไดมีทั้งห้องรับแขกมีหมดนะพี่
ไว้ดูโจรหรือดูเราเอา
เออ
เขาอ้างว่าดูหมาพี่ เขาบอกติดไว้ดูหมาแต่จริงคงดูผมแหละ
เราเก่งบ้างไหมอ่ะ
มัน
ฮะ
นิกกี้เก่งบ้างไหม
มันไม่เก่งหรอกพี่มันก็มีความสุขอะ
เออ
ใช่ไหมพี่ถ้าเกิดพี่มีแฟนแล้วก็เขามีความสุขอะขออย่างเดียวเลยขอให้เขามีความสุขแล้วก็มีความสุข
เออ
อย่าให้เขาเครียดอะ
เออ
ถ้าเขาเครียดแต่เราก็จะเครียดตามไง
มีหลบมุมกล้องวงจรบ้างปะ
มีมีพยายามแบบว่า
เออ
ทำปลั๊กหลุดมีบ้าง พยายามเอาผ้าไปคลุมอะไรเงี้ยมีบ้าง มุกนะนี่มุกนะ
เออ
ก็คือก็คือเขาเป็นคนซื้อมาหมดเลยกล้องวงจรปิดในบ้าน
เงินผม
เงินผมด้วย
เขาสั่งเขาสั่งมา ผมก็มีหน้าที่จ่ายตังค์
เออ
นับไหมว่ามีกล้องทั้งหมดกี่ตัวที่บ้าน
ที่นับได้สามตัวแต่ว่าเหมือนมีอีกแต่เขาไม่บอก
เออ
มีกล้องซ่อนด้วย
มี มีในตุ๊กตาตุ๊กตาดูดี
น่าจะพี่แต่ผมไม่รู้เลยแต่เขาสั่งมาเพิ่มแล้วตอนเนี้ยอย่าว่าแต่ในบ้านเลยรถทุกคันเขาติดกล้องหมดแล้ว
เอออันนี้อันนี้เราถึงขั้นเข้าสมาคมคนกลัวแฟนไหมคะ
เราก็ไม่ได้กลัวพี่เราเกรงใจไงเรียกว่าสมาคมคนรักแฟนดีกว่า
เออ เออ โอ้
ๆอยู่
แต่แต่
อยู่กับพี่
เออ
คนรักแฟนคนรักแฟน
อ่า
ใช่พี่
แล้วเขาหึงไหมเขาขี้หึงไหม
เขาไม่ค่อยขี้หึงเลยครับพี่นานๆดี ตั้งแต่คบมาเคยมีแอบเช็คมือถือทีเดียวมั้ง
อืม
ที่ผ่านมาไม่เคยเช็คเลย
เช็คผ่านมือถือได้ผ่านกล้อง
อะไรนะครับพี่
เช็คผ่านกล้องแทนไง
อ่าเช็คผ่านกล้องสบายใจแล้วแต่ว่าในมือถือเคยเช็คทีเดียวเองพี่เขาไม่ค่อยหึง
เช็คแล้วไม่เจออะไรเลย
แล้วเจอไหม
ไม่เจอโชคดีไงเพราะโชคดีตั้งแต่คบเขาเนี่ยไม่เคยนอกใจไง
อ่า
ไม่เคยนอกลู่นอกทางนะครับช่วยช่วยพาดหัวข่าวด้วยนะครับ
เออ
คบก้อยไม่เคยนอกใจช่วยพาดหัวข่าวด้วยนะครับเออเดี๋ยวคนก็ไม่เชื่ออีก
เออพาดหัวพวกเขาให้เลย เออ
เออ
อ่าด้วย นะ
สองปีกว่าแล้วครับพี่ครับ
แต่แต่ด้วยความที่เรากับก้อยนี่แบบว่าเหมือนชีวิตติดกันตลอดเวลา
ครับพี่
หลายคนมองว่าเราอยู่กันก่อนแต่งหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านิกกี้
มันจริงๆมันก็เป็นกันหมดนะพี่ใช่ไหมพี่มีแฟนพี่ก็อยู่กับแฟนแต่
อ่า
ไม่มี
นะ
ไม่มี
ไหนเปิดเดี๋ยวช่วยเปิดจมูกหน่อยเปิดจมูกหน่อย นักข่าวคนนี้ชอบทำจมูก
มีมีมี
เจอกี่ครั้งหน้าไม่เคยเหมือนกันเลย
อ่า
ยี่กี้เยี่ย
ไม่ไม่เพราะว่าไม่ใช่สมัยนี้วัยรุ่นถูกป่ะล่ะพี่
อ่า
ถ้าอยู่กันก่อนน่ะถูกมั้ยถูกป่ะอยู่ได้เอาบางคนไม่เคยอยู่ด้วยกันน่ะ
อ่า
แต่พอมาแต่งงานน่ะพอมาอยู่ด้วยกันอยู่กันไม่ได้นะ
เออ
ถูกไหมพี่มันก็ต้องฝึกก่อนไงเออ
แต่นี่คือเราเราไม่ปฏิเสธว่าการการที่คนหลายคนมองว่าเราอยู่กัน
มันไม่รู้จะปฏิเสธไม่รู้จะโกหกทำไมอ่ะ
เออ
มันก็ไม่ได้โกหกอ่ะ
เออ
ใช่พี่อืม
เออ
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับพี่ครับ
หมายถึงว่าพอได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันก็มีความสุขพี่มันก็เป็นความสุขอีกแบบครับ
เข้ากันได้หรือว่ามีอันไหนที่จะต้องแบบปรับ
อะไรนะครับพี่
มีอะไรต้องปรับกันอีกไหมอะไร
ถ้าสำหรับเขาเขาไม่มีอะไรต้องปรับเลยพี่
อืม
เขาก็ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าผมต้องปรับอาจจะเป็นแบบผมชอบทำแบบไอ้พวกแบบเลอะมั้งบ้านรกมั้ง
อืม
ใช่พี่ไม่ชอบล้างจานอะไรเงี้ยใช่ครับ
เขาบ่นไหมเขาบ่น
ไม่บ่นเลยพี่น่ารักครับแฟนผมน่ารักไม่ค่อยบ่น
อย่าง
เขาเอ่อถ้าเขาว่างเขาก็ทำให้แต่ว่าจริงๆจะมีแม่บ้านพี่
อืม
มีแม่บ้านมาช่วยทำ
ความแม่สีเรือนในตัวก้อยมี
เยอะไหม
มีเยอะ
แม่สี่เดือนก้อยไม่ทำอาหารผมทำให้พี่
โอ
อ๋
้
อ
ใช่ครับก้อยเขาเป็นผู้หญิงชอบทำงานครับ
อืม
เจ็ดโมงเช้าจะตื่นมาละทุกวันนะตื่นมาอ่านหนังสือตื่นมาทำงานเขาจะเป็นคนขยันแต่ถ้าทำอาหารก็คือผมครับผมคนทำให้ครับ
อืม แต่ก้อยเป็นคนล้าง
ก้อยเป็นคนละใช่พี่สลับกันครับ อืม
อ่ะไม่
ก็ก็โอเคนะไม่ซีเรียสกับกับกับการที่คุณมองภาพเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ก็ไม่ซีเรียสเนาะ เออ
เออไม่ซีเรียสพี่แต่ไปสมัยนี้มันก็เป็นกันเกือบหมดแล้วล่ะ
อืม
เออแต่ว่าถ้าเกิดใครแยกกันก็เรื่องของเขาแล้วกัน
เออ
ใช่พี่
แล้วอยากแต่งยังจริงๆอ่ะ
อยากเอออยากแต่งยังของเรา
รออีกแป๊บนึงพี่รอผ่อนบ้านหมดก่อนพี่รอ
กี่ปี
ใกล้ยัง
สักสามสามห้าอะไรเงี้ยสามสี่สามห้า
อ่า
เออ
ตอนนี้เท่าไหร่อายุเราเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สามสองแล้วครับ
อ๋ออีกสองสามป
สองสองสามปีใช่ครับพี่
ี
อีกสามปีคือบ้านผ่อนหมดแน่นอน
อ๋อ
ใช่ครับพี่ขอผ่อนบ้านขอไม่มีภาระก่อน
อืม
เออ
นิกกี้แต่มันมีแฟนคลับก้อยบางส่วนเขาบอกว่าเราไม่เหมาะกับก้อยนะ
ก็เรื่องของเขาพี่
อ่
เออ
ถูกปะล่ะ
า อ่า
ก็เรื่องของแม่งนี่
อ่า
เออ
นี่เป็นไงผมไม่สนอยู่แล้ว
จริงจริงเออ เราเราดูเรารู้ว่าสองคนเนอะ
อะไรนะ
เรารู้ว่าสองคน
อะไรนะฮะ
เรารู้กันสองคน
มันรู้กันสองคนนะคนอื่นช่างแม่งผมไม่ค่อยสนหรอก
เออเนาะ
เออจริง
เออ
เอาเราเป็นหลักไว้ก่อน
มาเถอะชีวิตจริงไม่มีไง
อ่า
เออ
เก่งกันในโซเชียล
จริง อ่า
เออ
เราเรานี่เป็นความสุขของเราเป็นหลักดีกว่า
ได้พี่ ใช่พี่ผมมีความสุขพี่ชีวิตผม happy ครับ
เออแต่ก่อนหน้านี้คนก็ลุ้นว่าทริปมันดิฟเราจะคุกเข่าขอก้อยแต่งงาน
ขอแต่งงาน
ยังครับพี่ยังครับ
เออ
ยังครับ รอก่อนครับพี่
เออ
อืม
บ้านหมดเนาะเราให้ว่ากัน
อะไรครับพี่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คนบ้านหมด แน่นอน
โอเคเนาะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ชอบมากไป
กูชอบนิกกี้
ชอบไว้เลย
กูชอบ กูชอบนิกกี้ชัดเจนมาก จ๋าถ่ายด้วยนะ
เดี๋ยวจะยังไม่ได้ถ่าย นิกกี้
แป๊บนึงนะครับถ่ายรูปแป๊บนึง
พี่ครับ เก้เก้นิกกี้ครับผม นี่นะครับนิกกี้ครับ
เอาขึ้นเวทีก่อน
นะครับไปนะต่อนะครับ นะครับ การไปตรงกลาง ได้แล้ว
นิกกี้นิกกี้ นิกกี้